ทางด้านมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับบริษัท ทีช ฟอร์ ไทยแลนด์ ลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตอบสนองต่อสังคมค่ะ
ครับ
ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านทูตสุรพลเพชรวราอุปนายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ปรึกษาสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนและอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงซานดิเอโกประเทศชิลีเป็นประธานในพิธีลงนามความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ไมตรีอินประสิทธิ์รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนและสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ก็ร่วมลงนามกับมูลนิธิ ทีช ฟอร์ ไทยแลนด์ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและก็เอกชนในฐานะผู้ประกอบการการพัฒนาการฝึกอบรมโครงการและก็กิจกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการในปัจจุบันและก็ร่วมกันฝึกอบรมให้กับนักเรียนนักศึกษาครูบุคลากรทางการศึกษาและก็ผู้ที่สนใจร่วมกันนะคะในการที่จะวิจัยและก็พัฒนาการจัดการเรียนการสอนและการอบรมที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ประกอบการต่อไปค่ะ
ซึ่งการลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมนับว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญของมหาวิทยาลัยในการร่วมมือกับองค์กรเอกชนชั้นนำของไทยนะครับที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและเอกชนในฐานะผู้ประกอบการได้ร่วมกันจัดการฝึกอบรมและสนับสนุนให้เกิดโครงการวิจัยขนาดใหญ่อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนมหาวิทยาลัยและ เป็นการที่จะได้เน้นย้ำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องการสร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและ
ค่ะ
แต่เรา
เท่าเทียมนะครับรวมไปถึงเป็นการสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ที่ ความ
ค่ะ
นั้นการที่ทางภาคเอกชน โดยเฉพาะ Teach for Thailand เนี่ยได้ เข้ามาทำงานในการพัฒนาครูอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันจะไม่ใช่แค่สอนหนังสือ อย่างที่ท่านทูตกล่าวไปในช่วงพิธีเปิดว่า สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดสำหรับคนเป็นครูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความรู้ละ แต่มันเป็นเรื่อง จิตวิญญาณ ของความเป็นครู ซึ่ง Teach for Thailand ก็บ่มเพาะ Fellow ของตัวเองมา 2 ปี แต่พอจะฟีดเข้าระบบมันก็ไปต่อไม่ได้อย่างที่ท่านทูตบอกเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้น เราในฐานะร่วมมือกับคณะศึกษาศาสตร์สถาบันวิจัยพัฒนาวิชาชีพครูอาเซียนก็จะ สามารถทำหลักสูตร non degree แล้วก็ นับหน่วยเพื่อให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ซึ่งก็จะทำให้ Fellow ของ Teach for Thailand ที่มาทำงานร่วมกับเราเนี่ยสามารถไปต่อได้